ทำกรรมด้วยความหวังดีแต่กลับเกิดผลร้าย บาปหรือเปล่า อารมณ์เป็นทุกข์อยู่กับบาปกรรมที่ทำไป เป็นความฝังใจที่ลบยาก บางคนทำสัตว์ตายตั้งแต่เด็ก แต่ยังคงกังวลวนเวียน คิดเล็กคิดใหญ่ ยันแก่ยันเฒ่าก็มี อาจเพราะภาพตายทรมานของสัตว์ที่ติดตา หรืออาจเพราะหวนนึกถึงแล้ว เกิดจินตนาการทรมานแทนมันก็ได้ บาปที่เห็นว่าเป็นบาปแน่ๆ เมื่อต้องทนทุกข์เพราะความละอาย ก็รู้ว่าทุกข์จากบาปที่ตนก่อ แต่ยังมีอะไรอีกอย่างหนึ่ง ที่ไม่รู้แน่ว่าเป็นบาปหรือเปล่า แต่ก็ก่อให้เกิดความทรมานใจไม่แพ้กัน เช่น บางคนไม่ให้เงินพ่อแม่ตามที่ท่านขอ เพราะเห็นว่าจะเอาไปเล่นพนัน เอาไปกินเหล้าเมายา หรือเอาไปลงอ่างอบายอะไรไหน เสร็จแล้วพ่อแม่น้อยใจร้องไห้คร่ำครวญลำเลิกบุญคุณ ด่าทอเป็นไอ้ลูกเนรคุณ หรือกระทั่งบางรายถึงขั้นฆ่าตัวตายก็มี อย่างนี้คงยากที่จะไม่ถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำลงไปมันผิดหรือถูก เป็นบุญหรือเป็นบาปกันแน่ ความสงสัย ความไม่อาจตัดสินตัวเองได้ บางทีมันเป็นทุกข์ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด สู้ให้รู้ไปเลยว่าเป็นบาปยังอาจจะดีเสียกว่า เพื่อจะไม่ต้องทนทุกข์ทั้งกับบาปที่รู้แน่ๆว่าบาป และกับกรรมที่ไม่รู้ชัดว่าเป็นบาปหรือเปล่า ต้องฟังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ คือกรรมคือเจตนา เจตนาคือกรรม ซึ่งก็ต้องฝึกสำรวมใจตนอยู่เรื่อยๆว่า ที่ทำอะไรลงไปแต่ละครั้ง มีความมุ่งมั่น หนักแน่น หวังให้เกิดผลเช่นที่เกิดขึ้นเพียงใด ถ้ามุ่งมั่นแน่วแน่ต่อเนื่องยาวนาน และก่อให้เกิดผลสำเร็จตามที่คาดหวัง อันนั้นแหละกรรมเต็มขั้น เกิดกรรมขึ้นครบวงจร แต่หากไม่มุ่งมั่นหรือหวังให้เกิดผลอย่างหนึ่ง แต่ดันไปเกิดผลขึ้นมาอีกอย่างโดยไม่คาดหมาย อันนั้นไม่เป็นกรรมครบวงจร ทางที่ดีที่สุดเมื่อเสียใจ เมื่อต้องสะดุ้งถามตัวเองว่านี่ฉันทำอะไรลงไป อย่ามัวจมปลักอยู่กับความรู้สึกแย่ๆ แต่ให้ถามตัวเองใหม่ว่า ฉันทำไปด้วยความคาดหวังให้เกิดอะไรขึ้น ถ้าความตั้งใจนั้นเป็นการกะให้เกิดผลร้ายกับใคร ก็ยอมรับว่าพลาดไปแน่ๆแล้ว ทำบาปไปแล้วแน่ๆ จากนั้นให้ตั้งธงชัดๆ ที่จะชะล้างความรู้สึกผิด ด้วยการคิดอย่างแน่วแน่กับตัวเองว่า ฉันจะคาดหวังให้เกิดเรื่องตรงข้ามขึ้นให้ได้ แต่หากสำรวจซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ตอบตัวเองเหมือนเดิมว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เกิดผลอย่างนั้น ก็ให้ย้ำกับตัวเองทุกครั้งที่รู้สึกผิดว่า ผลอย่างนั้นไม่ได้เกิดจากกรรมของฉัน ฉันเป็นเพียงเครื่องมือให้คนอื่นต้องรับผลกรรมของเขาเอง